สวัสดีครับแอดมินแจ๊ส สวัสดีครับแอดมินแจ๊สแจ๋ครับ การ improvisation นะครับหรือการด้นสดเนี่ยก็มีหลากหลายเทคนิคมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้โหมด การใช้ขั้นคู่ การใช้ upper structure pentatonic octatonic superimpose มีหลากหลายเทคนิคมากมาย แต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเทคนิคที่เรียกว่า triad pairs หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ hexatonic triad pairs หรือ hexatonic นะครับก็ตามชื่อของมันเลย เอาชื่ออันหลังก่อนแล้วกันนะ hexatonic ก็เป็นสเกลที่มีอยู่ 6 โน้ต ส่วนชื่อ triad pairs เนี่ยก็เป็นเหมือนการอธิบายคอนเซปต์ของเจ้าเทคนิคนี้นะ มันก็เป็นการเอา triad นะครับ เอามา 2 triad ที่ตัว root ของมันเนี่ยห่างกันเป็น 1 เสียงเต็ม เช่น F major triad กับ G major triad หรือจะเป็น C major triad กับ D major triad แล้ววิธีการเล่นเนี่ยก็จะเป็นการเล่นสลับกัน 2 triad นี้ ซึ่งเจ้า triad pairs เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น major triad เท่านั้นนะครับ มันอาจจะเป็น augmented triad คู่กัน หรือ minor triad คู่กันก็ได้ แต่มันต้องเป็น triad ชนิดเดียวกันนะ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินจะเอาอันที่ยอดฮิตที่สุดก่อนก็คือ triad pairs ที่เป็น major triad เพราะว่ามันได้ผลที่สุดแล้วล่ะ มันแบบใช้ง่ายแล้วก็โผล่มาให้เห็นง่ายๆ พบได้ทั้งโหมดใน major scale แล้วก็โหมดใน melodic minor ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเรากำลังเล่นอยู่บนคอร์ด D minor ที่ทำหน้าที่เป็นคอร์ด 2 อยู่เนี่ย แล้วก็แน่นอนว่ามันก็คือ Dorian ใช่ไหม เราก็ลองไปดูที่หน้าตาของเจ้า Dorian ดูซิว่ามันมี triad pairs ที่เป็นไปได้อยู่ไหม ถ้าเราไล่ triad ไปตามตัวโน้ตเนี่ย มีอันไหนไหมที่เป็น major triad ติดกัน 2 อัน พอเราดูปุ๊บใน Dorian เนี่ยก็จะมี major triad อยู่ 2 อันที่ติดกันนะครับ ตามโหมดไปเนี่ย ซึ่งก็คือ F major triad กับ G major triad แล้ววิธีการใช้นะครับก็คือเล่นสลับไปสลับมาระหว่าง2 triad นี้ ทีนี้ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยู่บนคอร์ด G dominant 7 altered แน่นอนว่าทำหน้าที่เป็นคอร์ด 5 อยู่นะ เจ้า G dominant 7 altered นี้นะครับ ก็แน่นอนว่าต้องเป็น altered scale หรือโหมดที่ 7 ของ melodic minor ก็ลองไปดูซิว่า G altered scale เนี่ย มี major triad ที่ติดกัน 2 อันและห่างกันเป็น 1 เสียงเต็มไหม ซึ่งเจ้าคู่ triad ที่เราเจอเนี่ย ก็จะเป็น D flat major แล้วก็ E flat major เราก็เล่นไปเลยครับ G กับคอร์ด altered ที่มือซ้าย แล้วมือขวาเนี่ยเราก็เล่นสลับไปสลับมา ระหว่าง triad pairs นั้นก็คือ D flat major triad และ E flat major triad เอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกัน มันจะได้เป็น 2 5 1 พอดี เรามี D minor แล้วใช่ไหมคอร์ด 2 เรามี G dominant 7 altered ทำหน้าที่เป็นคอร์ด 5 ใส่คอร์ด 1 เข้าไปอีกอันหนึ่งสิ C major แต่ว่าแอดมินอยากให้มันมีสีสันขึ้นมานิดนึง ขอเป็น C major 7 sharp 11 แล้วกัน แน่นอนว่าก็ต้องเป็นโหมด Lydian ใช่ไหม เราก็ไปดูหน้าตาของ C Lydian สิว่ามี triad pairs ที่เป็น major triad ห่างกัน 1 เสียงเต็มที่เป็นไปได้ไหม เราก็จะเจอกับ C major triad แล้วก็ D major triad นั่นเองครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย จับคอร์ด C major 7 sharp 11 นะครับ แล้วก็เล่นสลับไปสลับมาที่มือขวาระหว่าง C major triad กับ D major triad ทีนี้ถ้าเราเอา 3 อันมาเรียงต่อกันเป็น 2 5 1 เนี่ย เราก็จะเริ่มด้วย D minor 7 ที่ triad pairs จะเป็น F major กับ G major ตามด้วย G dominant 7 altered ที่ triad pairs จะเป็น D flat major กับ E flat major แล้วก็จบด้วย C major 7 sharp 11 นะครับ ที่ triad pairs เนี่ยก็จะเป็น C major กับ D major โอเค ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบ จริงๆ แล้วเขาก็สอนกันในชั้นปีที่สูงขึ้นไปนะ เพราะว่ามันต้องรู้จักโหมด รู้จักหน้าตาของสเกลต่างๆ ให้หมดซะก่อน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราคิดไว้ก่อนเนี่ย แล้วก็จำไว้แล้วเอาไปใช้เนี่ย มันก็น่าจะจัดการได้ไม่ยากนะครับ ก็ resolve ดีๆ แล้วกัน ถ้าเจอเสียงกัดก็เกลามาให้สวยๆ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ดูจบแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กด thumb up คอมเมนต์เข้ามาด้วย แล้วก็เข้าไปสนับสนุนกันโดยตรงได้ที่ patreon.com/jazzjae สำหรับวันนี้แอดมินก็ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบายครับ